สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีโอกาสได้จับรุ่นนี้นะคะ เอามารีวิวให้กันฟังนะคะ ให้ฟังกันเนาะ <laughs> ในปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยค่ะ Seiko จะมีการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่นะคะ เพื่อเป็นเกียรติในการฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีของการก่อตั้งบริษัทแล้วก็แบรนด์ Seiko ด้วยนะคะ โดยจะมีคอลเลกชันออกมาทั้งหมด สาม คอลเลกชันด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีศาจ หรือ Aston นะคะ หรือว่าจะเป็น Prospex นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ที่อยู่ในมือตอนนี้เนี่ยจะเป็น Prospex นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ โดยทั้ง ทั้ง สาม คอลเลกชันนี้เนี่ย จะได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากอัตลักษณ์ ภูมิทัศน์ท้องทะเลของเมืองที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ และอย่างเจ้าเรือนนี้นะคะ นาฬิกาดำน้ำที่อยู่ในตระกูล Prospex เนี่ยค่ะ เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากความงามของเกาะอิริโอโมเตะค่ะ ซึ่งเกาะอิริโอโมเตะเนี่ยจะอยู่ในจังหวัดโอกินาวานะคะ เป็นแหล่งความงามใต้ท้องทะเลค่ะ ที่ดึงดูดนักดำน้ำชาวญี่ปุ่น แล้วก็จากทั่วโลกด้วยนะคะ ให้เข้ามาสัมผัส แนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลนะคะ แต่เสน่ห์ที่ถือว่ามีความพิเศษของเกาะแห่งนี้นะคะ อยู่ที่ป่าชายเลนดึกดำบรรพ์ค่ะ แล้วก็ป่าชายเลนที่มีความบริสุทธิ์อยู่ล้อมรอบเกาะเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้นะคะ เกาะอิริโอโมเตะเนี่ยยังเป็นแหล่งกำเนิดของพืชพันธุ์ แล้วก็สัตว์ต่างๆนะคะ ที่หายากค่ะ แล้วก็บางสายพันธุ์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่พบได้เฉพาะในเกาะแห่งนี้เท่านั้นด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่เจ้ารุ่นนี้กันนะคะ เจ้ารุ่นนี้นะคะจะเป็นคอลเลกชัน นาฬิกาโครโนกราฟค่ะ ที่ใช้กระแสไฟฟ้าที่ถูกเปลี่ยนมาจากพลังงานแสงนั่นเองค่ะ สามารถกันน้ำลึก สองร้อย เมตรนะคะ เจ้ารุ่นนี้ นี่ค่ะ การผลิตก็จะจำกัดอยู่ที่ สี่พัน เรือนทั่วโลกเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่ามาในระบบโซล่านะคะ คือใช้พลังงานแสงนั่นเองค่ะ รุ่นนี้เขาจะใช้เป็นเครื่อง วี หนึ่งเก้าสอง นะคะ ซึ่งจะสามารถสำรองพลังงานได้นานถึง หก เดือนเลยทีเดียว ในกรณีที่เราชาร์จเต็มแล้วนะคะ เขาก็จะอยู่ได้นานถึง หก เดือนค่ะ โดยที่ไม่ต้องโดนแสงอีกเลยนะคะ แล้วเจ้าเรือนนี้นะ พอดีว่าเข็ม เข็มนาทีนะคะ จะบังเอาไว้ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อ่า เอาเข็ม ตอนนี้เอา เอาเข็มนาทีออกไปแล้วนะคะ เอาออกนิดนึง เพื่อที่จะให้เห็นนะคะว่าเขามีฟังก์ชันอะไรนะคะ รุ่นนี้เนี่ยด้วยความที่เขาใช้เครื่อง วี หนึ่งเก้าสอง นะคะ เขาก็เลยจะมีฟังก์ชันที่สามารถบอกพลังงานนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยพลังงานมีมากน้อยแค่ไหนแล้วนะคะ อยู่ที่หน้าปัดนะคะ ที่ตำแหน่ง หกนาฬิกาตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีตรงนี้ปกติเนี่ยถ้าเราใช้ฟังก์ชันโครโนกราฟหรือจับเวลานะคะ เจ้าวงตรงนี้เนี่ยจะสามารถบอกให้เรารู้ได้ว่าตอนนี้จับเวลาไปถึงนาทีที่เท่าไหร่แล้วนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ใช้ฟังก์ชันโครโนกราฟนะคะ เขาก็เลยจะบอกเราได้ว่าตอนนี้พลังงานมากน้อยแค่ไหน นี่เขามีสองหน้าที่นะคะ เจ้าวง หกนาฬิกาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะรุ่นนี้นะคะก็จะมีฟังก์ชันบอกวันที่อยู่ที่ตำแหน่งระหว่าง สี่ และ ห้า ตรงและ ห้านาฬิกาตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถจับเวลาได้ยาวนานต่อเนื่องถึง หกสิบ นาทีด้วยกันนะคะ พื้นหน้าปัดเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะ เพราะว่าแรงบันดาลใจเนี่ยจากป่าชายเลนดึกดำบรรพ์เนี่ยนะคะ เขาก็หยิบเอาสีเขียวค่ะมาเป็นสีหลักในหน้าปัดเลยนะคะ สวยมากค่ะเรือนนี้นะคะ อ่ะ แอดมินให้ดูนะคะ และกระจกของเจ้าเรือนนี้เป็นกระจกซัฟไฟร์นะคะ ซึ่งจะกันรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็จะมีการเคลือบสารกันการสะท้อน เอ่อ กันการสะท้อนเอาไว้ด้านในด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะว่าปุ่มต่างๆของเขาเนี่ย อันนี้เนี่ยเราใช้ทำอะไรบ้าง ตรงกลางนี่เป็นเม็ดมะยมนะคะ ด้านบนเนี่ยคือปุ่มสำหรับกดเริ่มแล้วก็หยุดเข็มจับเวลานะคะ เข็มจับเวลาก็คือเข็มสีทองนะคะ ตรงกลางนี้ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นปุ่มสำหรับรีเซ็ตเข็มนะคะ ให้กลับไปอยู่ที่เดิมเวลาเราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะใช้ฟังก์ชันโครโนกราฟหรือฟังก์ชันจับเวลาเนี่ย เราต้องคลายเกลียวก่อนนะคะ เพราะว่าเจ้าเรือนนี้นะคะ เม็ดมะยมและฝาหลังเขาจะเป็นแบบขันเกลียวเพื่อจะช่วยเรื่องกันแรงดันน้ำนะคะ เราก็คลายเกลียวก่อน ทั้งด้านล่างด้วยนะคะ ก่อนใช้นะคะโอเค อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้เราจะเริ่มจับเวลานะคะ คือเราก็ต้องกดปุ่มด้านบนหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้สังเกตที่วงหกนาฬิกานะคะ ตอนนี้เนี่ยเขายังเป็นเข็มสำหรับบอกพลังงานอยู่นะคะ พอเรากดปุ่มนี้ปุ๊บนะคะ เข็มเขาจะกลับมาทันทีเลย เห็นไหมคะ อ่า นี่ค่ะ เขาจะเริ่ม กลับมาอยู่ที่ตำแหน่ง หกสิบ นะคะ หรือว่า สิบสอง นาฬิกานะคะ เข็มจับเวลาก็เริ่มเดินค่ะ วนหนึ่งรอบนะคะ เท่ากับ หนึ่ง นาทีค่ะ ตรงนี้ก็จะขยับไป หนึ่ง ขีดนะคะ สองรอบ สอง นาทีก็ขยับไป สอง ขีดนะคะ ในวงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด หกสิบ ขีดด้วยกัน ก็คือจะสามารถจับเวลาได้ยาวนานต่อเนื่องถึง หกสิบ นาทีด้วยกันนะคะ ถ้าเราต้องการหยุดนะคะ จับเวลาเสร็จแล้วเราก็กดหยุด หนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ปุ่มเดิมเรียบร้อยนะคะ แล้วถ้าสมมติเราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ เราจะทำให้เข็มกลับไปอยู่ที่เดิมที่ตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกายังไง เราก็กดปุ่มด้านล่างนี้ค่ะ เป็นการรีเซ็ตเข็มนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ กลับไปอยู่ที่เดิมแล้วนะคะ ส่วนเข็มวินาทีไม่ได้หายไปไหนนะคะ เข็มตรงนี้เป็นเข็มจับเวลาค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใช้งานเขาก็จะไม่เดินนะคะ เข็มวินาทีจะอยู่ในวงซ้ายมือตรงนี้นะคะ อืม โอเคค่ะ รุ่นนี้สวยมากค่ะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เหมาะมากๆนะคะ สำหรับนักสะสมทั้งหลายนะคะ ที่เป็นสาวกไซโก้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะมาในรูปทรงของเจ้าซูโม่นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตร คือจริงๆแล้วเขาขนาดจริงๆเนี่ย สี่สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตรนะคะ แต่จะปัดขึ้นให้เนาะ <laughs> แถมนะคะ สี่สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตรค่ะ หนา สิบสามจุดเจ็ด มิลลิเมตรเนี่ย ตัวเรือนและสายเนี่ยก็จะเป็นสเตนเลสสตีลค่ะ ทั้งเรือนแบบนี้เลย สวยมากค่ะ มี double lock นะคะ ด้านหลังนะคะ เราก็จะมีสลักเอาไว้ด้วยค่ะ ว่าเป็น Limited Edition นะคะ แล้วก็มีสลักเอาไว้อีกนะคะ ว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่เท่าไหร่ในจำนวน สี่พัน เรือนทั่วโลกนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ